โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพูดไม่ได้เลยเว้ยพูดไม่ได้เหรออย่าไปหยอกยีอ่ะอย่าไปอย่าอย่า เมื่อไหร่เกมจะเริ่มสักที เกมนี้ชื่อเกมอะไรวะเออเพิ่งนึกได้ว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร กำลังมันเลยฮะ บางคนก็โหดเกินบางคนก็กากเกินฆาตกรอะ แต่เราไม่เคยรอดเลยแต่เราไม่เคยรอดเลยนะ พรีเมียมไม่อยู่ไหนพรีเมียม
ลองเข้าคือ
กินข้าวเหรอ กำลังเข้าอยู่ ฮะ โจทย์ของเราคือสีอะไรเอาสี สีอะไรที่ใช้ได้ สีแดง เขาอยากอยู่สีเขียวอ่ะไม่ใช่สีแดงอ่ะ งานกีฬาสีโรงเรียนเอ้ยเองเกมเริ่มแล้ว
เกมเริ่ม
เกมเริ่มแล้วใครเป็นฆาตกรวะ ไม่รู้
เฮ้ยรู้ กูเป็นจ็อกกี้ที่ไหน จ็อกกี้ ไม่ไปเหรอ
มึงเป็นอะไรอ่ะ ว้า อย่ามาเล่นตรงนี้เอาไว้ ไปเล่นตรงหญ้าไป
โอ้ย เฮ้ย เจอแล้วเฮ้ย ผมร้อยห้าสิบ เฮ้ย เรียกใครเข้าไปก่อน
เขาไม่รู้เขาไม่ได้เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
ปึ้ง วิ่ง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 ลันลันลันเออเออลันลัน เอื้อ ตายเอื้อ
กูรอด
พี่เบียร์โอ้ยกูไอ้กูกูกูตาย
เอ้ยมีใครนะ
มีคนให้กินเดียวกับเขาด้วยไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้กระตอก เนี่ยกูต้นหน้ากวนต้นตีนอ่ะ
เอาขวาน
ฆาตไอ้ฆาตกรกำลังไล่ ไล่ตีคนอยู่กำลังไล่ชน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 อะอืดอะอืดอยู่ เฮ้ยพี่เมียกล่องพยาบาลเก็บเก็บเก็บ เฮ้ย นั่นอะกล่องพยาบาลหรือกล่องสีขาวน่ะเก็บดิเออ เอาใช้ทำไมอะไอ้หนูเลือดเอง เออเองเก็บไว้ใช้เถอะ
โอ้ my god ศพผู้น่าสงสาร
โอ้ยศพเขาสลายไปแล้วเองรู้เปล่า
รู้แล้ว
ไอ้กล่องพยาบาล
โอ้ยไอ้เหี้ย
เองเหลือเองคนเดียวอ่ะไอ้ยเหลือเองกับฟีนิกซ์อ่ะ เอื้อ อ้าวไอ้นี่ฉีดูถูกบังคับไปเกิดใหม่เนี่ยเองเห็นปะเนี่ยเนี่ย skin โคตรเด่นเลยอ่ะ เอายังไงมันรอดอ่ะ
โอ้ยเลย เหี้ย
มะเขือเทศฮอทดอกฮอทดอกมะเขือเทศ ใส่รวมกัน ถามว่าอะไรเกมจะเริ่ม
ไม่ได้หาเจอเว้ย ดูซิใครเป็นฆาตกร
เฮ้ยไอฟีนิกซ์
โอ้ยเจ๊ ไอ้เหี้ย ไอ้ผู้ชายน่ะ นี่เราสองคนเลยเนี่ย
เออมีสองคนอะ
งงว่าใครไม่รู้เลย
เขาจะร้องถ้าเขา
โอ้ ยโอ้ย
ฆาตกรคือคือตัวอะไรเออเจสันนี่หว่า ลืม
ไอ้กับกูเนี่ยไอ้กับกูเนี่ย ได้แล้วเลยเว้ยแล้วเลยเว้ยเลยเว้ยเลยเว้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงตายตายตายกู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 ตายอือดือดือ ดือ ไปละ อีกนิดเดียวเองเว้ย
เออ
เองตายยังอะยังไม่ตาย
ยัง
ให้แม่เองเองเองตุยยังยังไม่ตุยเนาะ
ตีตี
อย่าพูดคำว่าตออายอนะเองต้องพูดคำว่าตอตุยนะโอเคเปล่า
ได้ แล้ว แล้ว
ว้ามาพี่ไอ้คู่ทุบหัวหนู
ไอ้หนูหนู
หนมยายพร้อมยังไอ้หนูหนมยายพร้อมยัง ปึ้ง ฮะ
ตายใหญ่ใหญ่
ฮะ
จ็อกกี้
โดนแทงก่อนก่อนจบเกมเลยนะอย่างไม่สะใจจริงๆเลย สะใจแบบสะใจมากเลยเมื่อกี้สะใจมาก โอเคอีกสตาร์นึงก็คือจบนะ พี่เมีย เออโอเคโอเค จบไม่พูดแล้วนะโอเคไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องไอ้ ไอแอปดำนะไม่พูดแล้วนะไม่พูดเกี่ยวกับสีดำอันนั้นแล้วนะโอเคปะ
เออ
เสียดายอ่ะเอ้ยเขาก็อยากมีห้าสิบ ห้าสิบ หกคนเหมือนกันนะ เขาอยากมีอยากมีผู้ติดตามห้าสิบคนนะฮะ มันจะสามารถไลฟ์ในแอปดำได้อ่ะ ฟันมัน ฟันมันลูก เออกูตาย กูตุย นี่ไงนี่ไงกูตาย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  กูตาย เออตายข้างกันด้วย เย้ตายข้างกันด้วย เล่นปิต้าแล้วแล้วเขาจะเล่นปิต้า ขออีกตาหนึ่งดิ
หนูหนีไปเขาเขาหนีไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนูว่าหนีไปกันรู้จักคุณด้วย
ดีตายกันอยู่เหรอเอ้ยไม่ได้ลืมไปว่ายังมีเพื่อนรอดชีวิตอยู่ ก็ว่าแหละทำไมเกมไม่เลิกสักทีเอาลืมไปเพื่อนยังไม่ตายกันหมดเอ้ยเพื่อนยังไม่ตุยกันหมดเลยนะ ไอ้ skin Phoenix นี่มันเหมือน อะไรครับ อ่ะ เฮ้ยมันโหดอ่ะ สู้ไม่ได้กันนะคน เขาเล่นพิซซ่านะเดี๋ยวเขาจะเล่นพิซซ่าเขาจะไปหิวเลือด เขาจะไปวิ่งหิวเลือดเลย แต่เขาไม่รู้เขาจะโดนไล่อีกหรือเปล่า
โอ้ยเจสันอีกแล้ว โอ้ยเจสันแบบไหนวะ
โดโดเจสันแมคโดนัล
ไม่รู้อ่ะกูหาคนต่อไปก่อนจะเป็นกันต่างๆเจอละ โอ้ยอยู่ใกล้เลย อยู่ตายกันแบบอยากรู้จัง
กูตาย กูตายอยู่ในเครื่องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เด้งออกเลย อืมแหลกด้วยนะ เด้งออกเกมเลยฮะ หืม
ไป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  กูจะเจสันแล้ว
ต่อ อี พี สองเถอะ บ๊ายบาย ต่อ อี พี สองนะจ๊ะ